กอเดียวครับ หลายครับพี่น้อง สมป่าไกลอยู่ครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ทีมงานธรรมชาตินะครับ เข้าป่าเข้าดงอีกแล้ว มาหาหน่อไม้ครับ สายธรรมชาติสายป่าก็มาหาหน่อไม้คือเก่าแหละ มื้อนี้สิได้หน่อไม้บ่ เปลี่ยนป่าอีกแล้วนะครับ เปลี่ยนหมายใหม่นะครับ โดยการแนะนำของนี่ครับ ไปเบิ่งครับ นี่ครับ พรานเฮานะครับ พามาหาหมายใหม่ครับ มื้อนี้ไปสิเป็นจั่งใด หมานบ่ ไป เพื่อนๆ เอาแนะนำ อันนี้ลูกชายนำแม่นะ ลูกชายบ่ทักทายกล้องจักเทื่อเลย ลูกชายอยากอายกล้องซั่น เอา จังใดเฮาไปนำเบิ่งนะครับเนาะว่าหน่อไม้ป่านี่สิหมานบ่จังใดนะครับ ขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขาเลยนะครับเด้อ ไป เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ไป ลูกๆ หลานๆ ลุย หน่อยัง หน่อบ่ใหญ่ครับ บ่าวโรจน์สิบ่เอาดอกครับ เอาหน่อใหญ่ๆ เนาะครับเนาะ เอา เดี๋ยวเลาะเบิ่งป่าใหม่ครับ ป่าใหม่ บริเวณป่าใหม่ ยังบ่ทันได้คุ้นเคยปานใดแท้ครับ เดี๋ยวรอเบิ่งครับเพื่อนๆ ครับ เจอแล้วครับเพื่อนๆ ครับ พี่ๆ น้องๆ ครับ เจอแล้วครับ นี่ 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 นี่หน่อมันนะ แล้วก็พ่นอีกครับ เดี๋ยวบ่าวโรจน์ขออนุญาตหักเอาหน่อไม้ก่อนนะครับพี่น้องครับ โอ้ หน่อเสกเล็กซากลากอยู่ครับ เดี๋ยวเอาหน่อนี้ก่อนเนาะ นี่เลยพี่น้องนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงครับ อันนี้หน่อ แล้วก็นี่นำครับ กอนี้ถือว่าพอได้อยู่ครับเพื่อนๆ ครับ พี่ๆ น้องๆ ครับ นี่หน่อหนึ่งครับผม สิหาไปต้มซื่อๆ ดอกครับ บ่ได้เอาไปขาย ฉะนั้นต้มแบ่งกันกินเนาะครับ เนี่ยครับ เพื่อนๆ เห็นหน่อนี่บ่ สามหน่อครับ มาทางพี้อีกบัดนี้พี่น้อง นี่แล้วหน่อหนึ่งครับ นี่ เดียวได้ครับเนี่ย เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย หนึ่งกอนะครับ หนึ่งหน่อ แล้วก็ พู้นอีกหน่อหนึ่งครับ เห็นบ่พู้นนะครับ โอ้ นี่ เบิ่งพี่น้องครับ กอเดียวเด้นะ โอ้โห หลายคักครับ เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับ เก็บใส่ถุง เมี้ยนใส่ถุงก่อน ครับ โอ้ มี <laughs> ย่างบุป่าอะไรก็มี เบิ่งหน่อไม้เด้อครับเด้อพี่น้อง พอได้อยู่ครับเนี่ย ป่านี่ถือว่าสมบูรณ์อยู่ครับ <sighs> พู้นอีกสามหน่อครับ สั่นสักลากอยู่นะครับ โอ้ <laughs> สมาชิกฮ้องหากันครับ ป่านี่บ่เคยมากันครับ ก็ถือว่า ต้องส่งสัญญาณกันตลอด บ่ซั้นหลงครับ นี่ครับ กอเดียวน้อยๆ นะครับ เดี๋ยวทางพุ้นอีกแล้วครับ เห็นสั่นสักลากอยู่บ่ครับ เดี๋ยวเก็บหน่อไม้ก่อนครับ อันใดน้อยหลายเหี่ยวหลายก็บ่เอาเด้อครับ เอาแต่หน่อที่ไคเติบ หน่อสักลากสักเลิกนะครับ เบิ่งป่านี่เด้บัดนี้ กอนี้เด้ เป็นจั่งใด อู้ กอนี้ก็หลายครับ นี่นะครับ นี่เอาไปฮ้อนเอาครับ กอเดียวครับ หลายคักพี่น้อง สมป่าไกลอยู่ครับ อ่ะ ลุยต่ออีกจักหน่อยครับ หลายอยู่ หลายอยู่ โอ้ นี่ขนาดป่าแห้งๆ นี่ครับนะ ฝนบ่ทันได้ตก ฝนตกบ่ถึงทางนี้ครับ แต่ปานนั้นหน่อไม้ก็หลายคักครับ โอ้ บ่รถสะออนคักครับ ลางเทื่อย่าง จังหวะย่าง จังหวะย่างนี่ มันอาจจะกล้องสั่นแน่นะครับเด้อ ต้องขอโทษขออภัยนะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ โอ้ย เมื่อย เว้าอยู่ผู้เดียวในป่านะครับ โอ้ย เมื่อยครับ ถึงใดเนาะ โอเค โอเค เคิ่งถุงก็พอเด้อ บ่ต้องเอาหลายดอก นี่ครับหน่อไม้ โอ้ย หน่อบักใหญ่พี่น้อง มีอีกบ่ ตอนนี้มีหน่อเดียวครับ แต่หน่อบักใหญ่พี่น้อง พูดว่า เที่ยวนี้ได้หลายกว่าเที่ยวอื่นครับ เดี๋ยวเราตามไปเบิ่งอีกพี่น้องว่ามันสิเป็นจั่งใด หน่อไม้หลายคักครับ ป่านี่หน่อไม้หลายคักอีหลีครับ ยอมรับเลย โอ้ ต้องยอมรับเซียนผึกครับ เนี่ยนะ พี่น้องเหลียวเห็นบ่ อีกหน่อหนึ่ง เกเดอยู่พุ้นอะ เห็นบ่พี่น้อง นะครับ สองหน่อใช่ไหมครับ เดี๋ยวบ่าวโรจน์ม้วนเข้าไปเอากันนะครับเด้อ จังหวะการม้วนนี่มันอาจสิสั่นแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อ โอ้ เนี่ยครับเนี่ย หน่อบักใหญ่ครับ จะได้บอกทีมงานหยุดพอแล้วล่ะครับ เพราะว่ามันได้หลายครับโพด หน่อนี้บ่เอาครับ ตีพอละนะ โอ้ เนี่ยสองหน่อนี่มาเอาด้วยกันเนี่ย สามหน่อพุ้น มีแต่หน่องาม เร็วๆ มา เอาละกัน
ครับ
เห็นบ่ สักลากอยู่
ครับ
มาเพิ่งกระเบา ได้หลายแล้วนะครับ บัดนี้สิพอแล้ว นี่หน่อหนึ่ง หน่อหนึ่ง บัก โอ้ มีแต่หน่อใหญ่ๆ ครับแถวนี้ ขออนุญาตเก็บเลยครับเด้อพี่น้อง ปลาโค้งมา โค้งมา ครับพี่น้องครับ พอแล้วบัดนี้ สิกลับบ้าน สิเมือบ้านแล้ว เพราะว่าได้หลายเติบแล้ว ได้หลายอีหลีครับ ป่านี่ เป็นป่าใหม่อีกป่าหนึ่งนะครับเด้อ ที่บ่าวโรจน์บ่เคยมาเลย บัดนี้หลานนะครับ ทีมงานนี่แหละครับ พามา ก็ถือว่านี่ขนาดฝนบ่ออกเด้ครับ ถ้าฝนตกดีมันสิส่ำใดนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งครับ อันนี้ขนาดฝนบ่ได้ตกเด้นะครับ ทางนี้ครับ มื้อนี้ได้ ย่างแป๊บเดียวครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้บ่ บ่ถึงดอกเนาะ ประมาณ 10 นาทีครับ 10 กว่านาทีนี่แหละครับ ได้ส่ำนี้แหละครับ พอแล้วครับ พอแล้ว เอาไว้เทื่อหน้านะ อันนี้คือบ่าวโรจน์สิเอาไปต้มกินสวยนี่ครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็สิ ส่วนน้อยๆ ก็สิเอาไว้แกงยามมื้อแลงนะครับ ต้มกินกับตำมะกอ กับแจ่ว กับลูกหลานนะครับ แล้วบริเวณป่าก็ประมาณนี้แหละครับผม นี่แหละ ขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขาแล้วล่ะ เพิ่นก็อนุญาตให้แล้วนะครับ <laughs> เพิ่นให้หลายเติบอยู่ มื้อหน้ามื้อลุนก็จั่งสิมาหาใหม่ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ให้ฝนตกดีกว่านี้ก่อนครับ บ่าวโรจน์ก็สิพามาเบิ่งใหม่ ป่าดีครับ ป่ารก ป่า บ่แม่นป่ารก ป่าหน่อไร่นี่หลายคักครับ แล้วก็ขึ้นตลอด แต่ว่ามันก็บ่ทันได้สมบูรณ์ดีนะครับเนาะ หน่อก็ประมาณนี้แหละ นี่แหละ หน่อส่ำ 3 นิ้วบ่าวโรจน์นี่ก็มี เอา จั่งใดก็แล้วแต่ บ่าวโรจน์ขอฝากนะครับ ฝากคลิปนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ ท่านนะครับ หวังว่าเพื่อนๆ สิมัก แล้วก็เข้ามากดติดตามบ่าวโรจน์นะครับเด้อ ขอบคุณท่านที่ติดตามอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็เพื่อนๆ ที่มาติดตามใหม่ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อ สิได้รับชมคลิปตลอดนะครับ บ่าวโรจน์ก็สายป่าสายธรรมชาตินี่แหละครับ สิได้เห็นการหาอยู่หากิน หาหน่อไม้หน่อมี หน้าเห็ดก็สิไปหาเห็ดนะครับ มาสู่พี่ต้อนน้องตลอดไป มื้อนี้ขออำลาพาจากไปก่อน สำบายดีมีชัยครับ สวัสดีครับ